รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมเจอกันอีกแล้วนะคะ กับรายการ Hello Malaysia อาเซียนเราเพื่อนกันค่ะ เจอกับส้มกับอาจารย์ Rosep ทวีจิตค่ะ อาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณส้มครับ
แน่นอนค่ะ คุณผู้ชมคะว่ารายการของเรานะคะ จะพาคุณผู้ชมไปฝึกฝนภาษามาเลเซียค่ะ เพราะว่าตอนนี้ประเทศไทยนะคะ คือเข้าสู่ เอ อี ซี แล้วค่ะ แล้วก็ที่สำคัญถ้าเกิดว่าเราจะพูดภาษาไทยอย่างเดียวเนี่ยก็คงจะไม่ work เนาะอาจารย์เนาะต้องพูดได้หลายภาษาค่ะ
ครับ
แต่ภาษาที่สำคัญในตอนนี้ก็คือภาษามาเลเซียค่ะ
ครับ
แต่ว่าที่สำคัญที่สุดในช่วงนี้ Insight มาเลเซียวันนี้อาจารย์มีเกร็ดความรู้อะไรมาฝากกันบ้างคะ
ครับวันนี้ก็จะนำไปเที่ยวนะครับในสถานที่ทางสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาตินะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งสถานที่ที่ได้รับการยกย่องให้เป็นมรดกโลกนะครับที่แรกที่จะแนะนำวันนี้ก็คือ
ค่ะ อืม
กูนุงมูลูนะครับกูนุงมูลูเป็นภูเขาที่สูงเป็นอันดับสองนะครับอยู่ที่รัฐสราวักนะครับอยู่บนเกาะบอร์เนียวนะครับซึ่งรัฐสราวักเนี่ยนะครับจะเป็น หนึ่งในสองรัฐที่ไปอยู่ใน เกาะบอร์เนียวนะครับซึ่งประเทศมาเลเซียเนี่ยมีสองส่วนส่วนที่เป็นแผ่นดินใหญ่กับส่วนที่เป็นเกาะฉะนั้นส่วนที่เป็นเกาะจะมีรัฐซาบาและก็รัฐสราวักซึ่งอยู่กับอยู่ใกล้กับประเทศบรูไนนะครับฉะนั้นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้นะครับตรง กูนงมูลูเนี่ยนะครับได้รับการยกย่องนะครับจากยูเนสโกหรือได้รับการประกาศจากยูเนสโกว่าให้เป็นมรดกโลกไปแล้วนะครับอันนี้ก็น่าสนใจเพราะว่าป่าไม้นะครับ หรือว่า ภูเขานะครับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจมากๆยังได้รับการคุ้มครองแล้วก็ยังมีสภาพสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่นะครับอีกสถานที่หนึ่งนะครับที่แนะนำอยากจะให้ไปเที่ยวกันนะครับก็คือลังกาวีนะครับหรือเกาะลังกาวีนั่นเองซึ่งสถานที่ท่องเที่ยวนี้นะครับหลายท่านคงจะรู้จักเป็นอย่างดีเพราะว่าอยู่ใกล้กับเมืองไทยเรานะครับลังกาวีเนี่ยนะครับมีความหมายนะครับมาจากคำว่าอินทรีทรายนะครับหรือเป็นอินทรีสีน้ำตาลนั่นเองนะครับมาจากคำว่าเฮลังนะครับเฮลังเนี่ยแปลว่าอินทรีนะครับส่วนคำว่ากาวีก็เป็นหินทรายชนิดหนึ่งนะครับเป็นคำผสมรวมกันลังกาวีจึงมีความหมายว่าอินทรีทรายนะครับซึ่งเป็นอินทรีชนิดหนึ่งฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไปเที่ยวที่เกาะลังกาวีเราจะพบว่ามีรูปปั้นอินทรีอยู่ที่ท่าเรืออันนี้ก็หลายคนมักจะไปถ่ายรูปไว้เก็บไว้เป็นที่ระลึกนะครับ
ค่ะประเทศมาเลเซียก็ไม่ใช่ว่าเป็นประเทศเล็กๆนะคะเขาก็จะมีหลากหลายภาคเหมือนบ้านเราเนี่ยแหละค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าอยากจะไปหรือว่าอยากเรียนรู้คำศัพท์มากขึ้นต้องติดตามกับรายการ Hello Malaysia อาเซียนเราเพื่อนกันค่ะ และทั้งหมดช่วงนี้นะคะ ช่วงแรกในช่วงของ Insight มาเลเซียค่ะ คุณผู้ชม วันนี้หมดแล้วแต่ว่าเดี๋ยวช่วงหน้าไปฝึกภาษามาเลเซียกันดีกว่าค่ะ อาจารย์คะช่วงหน้าอยากไปเที่ยวค่ะแต่ขอเที่ยวไม่ธรรมดาเพราะว่าเราจะพาคุณผู้ชมไปท่องเที่ยวแบบธรรมชาติด้วยจะมีที่ไหนกันบ้างพักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมาติดตามค่ะ
ครับ
กลับเข้ามาสู่ช่วงที่สองของรายการ Hello Malaysia อาเซียนเราเพื่อนกันนะคะ คุณผู้ชมช่วงนี้ส้มมีความสุขมากเลยค่ะ ไม่รู้อาจารย์มีความสุขหรือเปล่า เพราะว่าเป็นคนชอบเที่ยวค่ะ แต่ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าจะเที่ยวในเมืองไทยบางทีก็ไปหลายที่และอยากจะเปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะคะ คุณผู้ชมคะ ภาษามาเลเซียวันนี้ค่ะจะพาไปเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นธรรมชาติ แล้วเวลาที่เราไปมาเลเซียค่ะอาจารย์เราจะได้อ่านออกด้วยจะได้สนุกมากขึ้น
ใช่
อาจารย์แนะนำเลยค่ะ
ต้องครับ ได้ครับสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติของประเทศมาเลเซียนี้ก็มีมากมายนะครับอย่างที่เราทราบกันแล้วว่าประเทศมาเลเซียเองเนี่ยนะครับมีพื้นที่ติดกับประเทศไทยฉะนั้นสถานที่ท่องเที่ยวทางภาคใต้ของไทยเป็นอย่างไรเนี่ยทางมาเลเซียก็จะมีคล้ายๆกันกับเรานะครับมีทะเลมีชายหาดมีเกาะนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ต่างๆมากมายป่าไม้น้ำตกมากมายนะครับฉะนั้นเนี่ยคำศัพท์เรื่องของสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาตินะครับคำศัพท์แรกเลยที่เราต้องรู้กันก็คือคำว่าสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาตินะครับคำนี้ในภาษามลายูจะใช้คำว่า
อ่า
Tempat wisata alam Tempat wisata alam นะครับคำว่า tempat แปลว่าสถานที่ครับ wisata แปลว่าท่องเที่ยวครับ alam แปลว่าธรรมชาตินะครับเอามารวมกันก็จะได้คำว่า Tempat wisata alam สถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาตินะครับ ฉะนั้นในสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติสิ่งแรกเลยที่เราจะต้องรู้จักกันนะครับก็คือคำว่า pulau นะครับ pulau pulau แปลว่าเกาะนะครับอย่างเช่นเราอาจจะเคยได้ยินปูเลาปีนังนะครับปูเลาภูเก็ตนะอย่างประเทศไทยเราเนี่ยภูเก็ตก็เป็นเกาะฉะนั้นปูเลาภูเก็ตก็คือเป็นเกาะภูเก็ตนั่นเองนะครับคำต่อไปนะครับ bukit นะครับ bukit bukit แปลว่าภูเขานะครับฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วจังหวัดภูเก็ตของเราก็มีรากศัพท์มาจากคำว่า bukit คำนี้นั่นเองนะครับ bukit แปลว่าภูเขานะครับคำต่อไปนะครับ hutan นะครับ hutan hutan แปลว่าป่านะครับจริงๆคำนี้เนี่ยถ้าเราคุ้นชินเราจะพบคำว่า orang hutan นะครับ orang hutan ที่เรารู้จักกันก็คือลิงใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วมาจากคำว่า
ค่ะ อา
orang ที่แปลว่าคนนะครับส่วน hutan ที่แปลว่าป่า orang hutan ก็คือคนป่าฉะนั้นสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติคำศัพท์นี้คือคำว่า hutan ที่แปลว่าป่านะครับก็คือใครที่ชอบเที่ยวป่าก็จำคำนี้ไว้ให้ดีนะครับคำต่อไปนะครับคำว่า teluk นะครับ teluk นะครับหรือ teluk นะครับคำนี้แปลว่าอ่าวนะครับเช่นอ่าวไทยก็คือ Teluk ไทยนะครับหรือ Teluk เซียม teluk นะครับแปลว่าอ่าวคำต่อไปนะครับ laut นะครับ laut คำนี้แปลว่าทะเลนะครับฉะนั้นเนี่ย ใครชอบเที่ยวทะเลนะครับก็สามารถใช้คำศัพท์นี้ได้นะครับคำว่า laut นะครับที่แปลว่าไทยอ่าแปลว่าทะเลอย่างเช่นถ้าเป็นในประเทศไทยเราก็จะมีคำว่า laut อันดามันนะ laut อันดามันหรือทะเลอันดามันนั่นเองคำต่อไปนะครับคำว่า sungai นะครับซูไงคำนี้แปลว่าแม่น้ำนะครับฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามีเพื่อนชาวมาเลเซียมาเที่ยวเมืองไทยเราเนี่ยนะครับแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยใช้ได้เลยนะครับก็คือสุไงเจ้าพระยาสุไงเจ้าพระยาหรือคำอีกคำหนึ่งที่เราคุ้นๆแน่ๆนะครับอำเภอหนึ่งของจังหวัดนราธิวาสก็คือสุไหงโกลกนะครับอ่าสุไหงโกลกคำนี้มาจากคำว่าสุไหงกับคำว่าโกลกรวมกันสุไหงแปลว่าแม่น้ำโกลกแปลว่าคดเคี้ยวนะครับสุไหงโกลกก็คือแม่น้ำที่คดเคี้ยวนั่นเองนะครับคำต่อไปนะครับคำว่าตาซินะครับตาซิตาซิแปลว่าทะเลสาบนะครับคำสุดท้ายนะครับตันจุง ตันจุงนะครับคำนี้ก็คือแหลมนะครับอย่างเช่นตันจุงมัสนะครับหรือตันหยงมัสเนี่ยนะครับซึ่งเป็นชื่อของตำบลหนึ่งนะครับหรือสถานีรถไฟสถานีหนึ่งของจังหวัดนราธิวาสหรือเป็นจุดที่มีลองกองที่มีรสชาติดีที่สุดในประเทศไทยอยู่นะครับตันจุงมัสก็คือแหลมทองนั่นเองนะครับนี่ก็คือคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติครับ
อาจารย์คะมาเป็นประโยคยาวบ้างดีกว่าค่ะอย่างส้มเนี่ยชอบไปเที่ยวหรือว่าอยากจะบอกคุณผู้ชมว่าส้มชอบใช้วันหยุดพักผ่อนนะคะไปเที่ยวที่ชายทะเล
ครับ อือฮึ ครับ
เราจะพูดหรือสื่อสารเป็นภาษามลายูว่ายังไงได้บ้าง
ครับถ้าจะพูดว่าฉันชอบทะเลนะครับก็สามารถพูดเป็นภาษามลายูว่า saya suka pantai saya suka pantai นะครับ saya แปลว่าฉันนะครับ suka แปลว่าชอบนะครับแล้วก็คำว่า pantai นะครับคำนี้ก็แปลว่าชายหาดก็ได้ชายทะเลก็ได้นะครับฉะนั้นพอเอามารวมเป็นประโยค saya suka pantai นะครับฉันชอบทะเลซึ่งถ้าเราจะสร้างเป็นประโยคอื่นนะครับก็เอาคำศัพท์ที่เราได้ฝึกฝนไปเมื่อครู่นะครับมาแทนคำว่า pantai saya suka นะฮะที่ไหนก็ใส่ได้เลยนะครับฉะนั้นตัวอย่างประโยคนี้ก่อนนะครับฉันชอบทะเล saya suka pantai นะครับแต่ถ้าเราจะบอกว่าฉันชอบไปทะเลนะครับก็เพิ่มคำศัพท์อีกนิดนึงนะครับคือคำว่าไปในภาษามลายูก็คือ pergi นะครับ pergi แปลว่าไปนะครับหรือจะเป็น pergi ke นะครับ pergi ke ก็แปลว่าไปยังไปสู่ฉะนั้นเอามาสร้างรวมกับประโยคตัวอย่างเมื่อครู่นะครับ saya suka pergi ke pantai saya suka pergi ke pantai ฉันชอบไปที่ทะเลนะครับอ่ะอันนี้ก็จะเป็นอีกประโยคนึงที่ดูค่อนข้างยากนะครับแล้วก็อีกประโยคนึงนะครับฉันชอบใช้วันหยุดพักผ่อนนะครับซึ่งกรณีนี้ก็คืออ่าเปลี่ยนจากคำว่า pergi ke นะครับหรือเปลี่ยนจากคำว่า suka นะครับ suka แปลว่าชอบ pergi ke แปลว่าไปแต่จะใช้กริยาตัวใหม่ก็คือ berlibur นะครับ berlibur แปลว่าใช้วันหยุดพักผ่อนหรือไปพักผ่อนนั่นเองนะครับฉะนั้น saya นะครับ suka berlibur ฉันชอบใช้วันหยุดพักผ่อนหรือฉันชอบไปพักผ่อน Saya suka berlibur di pantai. Saya suka berlibur di pantai. ฉันชอบนะฮะใช้วันหยุดพักผ่อนที่ชายหาดที่ชายทะเล แต่ถ้าเราจะเพิ่มเติมประโยคก็ได้นะครับกับกับครอบครัวนะครับกับพ่อแม่นะครับอันนี้ก็ใช้คำศัพท์ที่เรียนมาแล้วเช่นเดียวกันนะครับ dengan keluarga saya dengan keluarga saya Dengan แปลว่ากับนะครับด้วยกันกับเนี่ยนะครับกับนะฮะกับใครนะครับถ้ากับคนในครอบครัวก็ก็คือ keluarga นะครับอันนี้แปลว่า family หรือแปลว่าครอบครัวนั่นเองนะครับ saya ของฉันฉะนั้น dengan keluarga saya ด้วยกับคนในครอบครัวหรือกับครอบครัวของฉันฉะนั้นประโยคนี้ถ้าสร้างยาวๆก็คือ saya suka berlibur dengan keluarga saya ฉันชอบใช้วันหยุดพักผ่อนกับครอบครัวของฉันครับ
ค่ะ เป็นประโยคบอกเล่าเนี่ยเราก็บอกไปแล้วคุณผู้ชม ลองเป็นประโยคคำถามบ้างไหมคะ อย่างเช่นว่าคุณเนี่ยชอบเที่ยวทะเลไหม
ครับ ครับ
คุณชอบเที่ยวน้ำตกไหมและคุณเนี่ยชอบเที่ยวที่ไหน
อือฮึ
อย่างนี้ค่ะอาจารย์เป็นประโยคคำถามบ้างดีกว่า
อือฮึ ครับ
พูดยังไงคะ
ดีครับมันจะได้มีประโยคที่ใช้ในการสื่อสารอ่าใช่ครับเวลาเรามีเพื่อนๆเนี่ยนะเรามีประโยคแปลกๆลองฝึกนะครับลองฝึกประโยคที่มันยากขึ้นกว่าเดิมเนี่ยนะครับเราจะได้นำไปใช้สื่อสารกันได้มากขึ้นนะครับฉะนั้นถ้าเราจะถามอ่าเราจะถามเขาว่าคุณชอบไปเที่ยวทะเลไหมนะครับคุณชอบไปเที่ยวทะเลไหมคุณชอบไปเที่ยวน้ำตกไหมเนี่ยก็ใช้ประโยคง่ายๆก่อนนะครับก็คือ
เราจะได้มีอะไรที่ตื่นเต้นค่ะอาจารย์ <chuckles> ค่ะ
Adakah anda suka pergi ke อ่านี่คือประโยคคำถามนะครับ Adakah anda suka pergi ke นะครับ Adakah ใช่ไหมใช่หรือไม่หรือไม่นะครับเป็นการถามเพื่อให้เขาตอบว่าชอบไม่ชอบใช่ไม่ใช่นะครับ Adakah anda suka คุณชอบไหมคุณชอบหรือไม่ pergi ke pergi ke ไปยังนะครับฉะนั้นนี่คือประโยคคำถามนะครับ Adakah anda suka pergi ke ถ้าไปทะเลนะครับ Adakah anda suka pergi ke pantai Adakah anda suka pergi ke pantai คุณชอบไปเที่ยวทะเลไหม Adakah anda suka pergi ke air terjun นะครับ Adakah anda suka pergi ke air terjun นะครับคุณชอบไปเที่ยวน้ำตกไหมอันนี้ก็เป็นลักษณะของการถามความชอบนะครับหรือเราจะถามว่า Adakah anda suka pantai atau air terjun Adakah anda suka pantai atau air terjun นะครับอันนี้เป็นการสร้างประโยคคล้ายๆประโยคแรกนะครับแต่เป็นประโยคลักษณะตัวเลือกว่าคุณชอบทะเลหรือคุณชอบน้ำตกนะครับฉะนั้นคำว่าหรือในภาษามลายูคือคำว่า
ค่ะ
atau นะครับ atau แปลว่าหรือใช้เชื่อมคำศัพท์นะครับฉะนั้นคำว่าทะเลคือ pantai คำว่าน้ำตกคือ air terjun นะครับฉะนั้นทะเลหรือน้ำตกนะครับ pantai atau air terjun นะครับ pantai atau air terjun ทะเลหรือน้ำตกฉะนั้นพอนำมาสร้างประโยคว่าคุณชอบทะเลหรือคุณชอบไปเที่ยวทะเลหรือไปเที่ยวน้ำตกก็จะใช้ว่า Adakah anda suka pergi ke pantai atau air terjun นะครับค่อนข้างยาวนิดหนึ่ง Adakah anda suka pergi ke pantai atau air terjun คุณชอบไปเที่ยวทะเลหรือไปเที่ยวน้ำตกครับ
โอ้โฮ อาจจะดูไม่ยากค่ะ แต่ก็ไม่ง่ายเหมือนกัน แต่ถ้าเกิดว่าฝึกฝนเนี่ยทำได้แน่นอนคุณผู้ชม
ใช่ครับ
ไปเที่ยวกันต่อค่ะ ถ้าส้มอยากจะถามคนตรงข้ามว่าคุณเนี่ยเคยไปเกาะลังกาวีไหม เพราะว่าเกาะลังกาวีเนี่ยเห็นบอกดังมากๆที่ประเทศมาเลเซียใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ ครับ
ยังไงดีคะ
ฉะนั้น ฉะนั้นถ้าเราจะถามว่าเคยไปไหมเนี่ยนะครับก็จะมีคำศัพท์อยู่ก็คือคำว่า
ค่ะ
pernah นะครับ pernah ที่แปลว่าเคยนะครับ
อืม
ฉะนั้นเคยไหมก็เป็น pernahkah นะฮะ
ค่ะ
pernahkah ฉะนั้นคำถามว่าเคยไหมก็จะเริ่มต้นประโยคด้วย pernahkah ฉะนั้นเคยคุณเคยไปเที่ยวเกาะลังกาวีไหม Pernahkah anda pergi ke Pulau Langkawi? Pernahkah anda pergi ke Pulau Langkawi? นะครับ คุณเคยไปเที่ยวเกาะลังกาวีไหม ซึ่งการตอบก็ง่ายนะครับ มีสองคำตอบ คำตอบแรกคือเคยนะครับ หรือเคยไปนั่นเอง ก็สามารถตอบว่า Ya, saya pernah นะครับ Ya, saya pernah ใช่ครับ ผมเคยไปครับ ใช่ค่ะ หนูเคยไปค่ะ แต่ถ้าไม่เคยไปก็ tidak tidak pernah tidak tidak pernah ก็คือไม่เคยไปนั่นเองครับคุณส้ม
ค่ะ เอาจริงๆแล้วถ้าถามส้มตรงๆคือ ก็ยังไม่เคยไปเหมือนกันแต่ว่าถ้าถ้าให้สมมติไปถึงมาเลเซียนะ
อ่าฮะ
เราต้องไปที่นี่นะ ส้มบอกเลยว่าอยากไปที่แรกเพราะรู้สึกว่าเป็นเกาะที่มีความน่าสนใจมากๆคุณผู้ชม
ครับ
เดี๋ยวไว้มีโอกาสจะมาเล่าให้ฟังนะคะเอาละค่ะวันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์โรเซฟทวีจิตมากๆนะคะ
ครับ
ที่พาไปเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยว และก็เป็นแบบธรรมชาติด้วยค่ะอาจารย์รู้สึกเหมือนอยากไปน้ำตกค่ะ
ครับ
อยากจะไปปีนถ้ำจังเลยค่ะ อาจารย์คะพาไปหน่อยนะคะ
ยินดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม
แล้ววันนี้ค่ะคุณผู้ชมหมดเวลาแล้วนะคะ กับรายการ Hello Malaysia อาเซียนเราเพื่อนกันค่ะ กลับมาติดตามและมาฝึกฝนภาษามาเลเซียได้ใหม่กับเราสองคนทั้งส้มและอาจารย์โรเซฟทวีจิตนะคะ ทางช่อง อี ที วี และสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ